สวัสดีครับ วันนี้ผมนายชินก บอกประโคน ปวส 2/1 วากำลัง เลขประจำตัว 087 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิถีชีวิตชาวบ้านชาวล้านนาของทางภาคเหนือนะครับ ก็คือวิธีการทำน้ำพริกหนุ่มนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันครับ สอนวิธีการทำน้ำพริกหนุ่มนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องทำการเตรียมเตา ซึ่งเป็นเตาเผานะครับ เตาเผาเตาอั้งโล่ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมเตานะครับ เพื่อที่จะเอาพริกและหอมแดงกระเทียมมาย่างนะครับผม นี่นะครับ ใช้เตาอั้งโล่กับถ่านนะครับผม ในการเผา ในการย่างพริกหนุ่มนะครับผม วัตถุดิบนะครับผม เราก็จะมีดังนี้นะครับผม มีกระเทียม มีหอมแดง แล้วก็มีพริกหนุ่มนะครับผม เราจะทำการนำพริกหนุ่มนะครับผมไปย่างนะครับผม ส่วนของกระเทียมและหอมแดงนะครับผม เราทำการเสียบไม้ซึ่งเป็นเหล็กแหลมในการเสียบย่างเตาอั้งโล่นะครับผม หลังจากที่เราเตรียมเตานะครับผม ไฟประมาณนี้ไม่แรงมาก เราก็จะทำการนำพริกหนุ่มนะครับผมมาย่างนะครับผม ย่างให้เกิดความสุกภายในนะครับผม ด้านนอกอาจจะไหม้ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็ค่อยแกะออกนะครับผม ในส่วนของกระเทียมกับหอมแดงนะครับผม เนื่องจากว่าทางบ้านผมไม่มีเหล็กเสียบนะครับผม เราจึงมาใช้วิธีการทำการคั่วนะครับ ด้วยกระทะแบบหนานะครับผม และใช้ไฟอ่อนจนถึงกลางนะครับผม เพื่อไม่ให้มันไหม้ด้านนอกจนทำให้ด้านในมันไม่สุกนะครับ ทำการคั่วอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ จนมันนิ่มนะครับผม ไม่แข็ง เพื่อจะนำมาตำนะครับผม คั่วอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราคั่วกระเทียมกับหอมแดงจนได้ที่นะครับผม จะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ดำช่างมันนะครับผม เดี๋ยวเราแกะออกนะครับผม ประมาณนี้ครับ มีความนิ่มนะครับ หลังจากที่เราย่างจนเสร็จนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ เราก็จะทำการปอกเปลือกนะครับ โดยการใช้มือสะอาดนะครับ ล้างมือก่อนนะครับ แล้วค่อยปอกเปลือก ประมาณนี้นะครับ วิธีการปอกเปลือก เอาเปลือกด้านนอกที่มีสีดำนะครับผม ที่เกิดจากการไหม้นะครับ ปอกออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากปอกเสร็จแล้วเราจะทำการนำมาตำนะครับผม รวมกันมาตำกันเลย นี่นะครับ หลังจากที่เราปอกในส่วนของที่มันเป็นส่วนที่ไหม้กับส่วนที่ดำนะครับ ออกไปหมดแล้วจะประมาณนี้นะครับ กระเทียมหอมแดงกับพริกหนุ่มนะครับ เราจะนำทั้งหมดเนี้ยมารวมกันมาตำในครกนะครับผม นะครับ เราก็จะทำการใส่กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลย กระเทียมและหอมแดงนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ ทำการตำก่อนนะครับ ให้มันแหลกก่อน ตำให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ค่อยนำพริกหนุ่มมาใส่อีกทีนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่แหลกมากจนเกินไปนะครับ หลังจากที่เราตำกระเทียมกับหอมแดงจนแหลกแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำพริกทั้งหมดมาใส่เข้าไปเลยนะครับผม ใส่ลงไปเลย แล้วค่อยปรุงทีหลังนะครับผม ตำให้ละเอียด ตำให้แหลกก่อนนะครับ ตำเลย เราใช้การตำนะครับ ใช้การตำจะมี texture การเคี้ยว การได้เคี้ยวมากกว่าการปั่นนะ ถ้าเราเอาไปปั่นในเครื่องเนี่ย มันจะละเอียดเกินไปจนเราไม่ได้เคี้ยวเนื้อพริกนะครับผม ตำไปเรื่อยๆ ตำไปจนกว่ารู้สึกว่ามันจะแบบโอเคนะครับผม ไม่ต้องละเอียดมากเกินไปนะครับผม ให้มันได้มีเส้น ให้มันได้มี texture ในการเคี้ยวนะครับ หลังจากที่เราตำจนละเอียดจนได้ที่นะครับผม เราก็ทำการปรุงนะครับ ด้วยการใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะมาก อันนี้ใส่เกลือนะครับ กะเอาว่าประมาณไหนนะครับผม ชิมเอาว่ารู้สึกว่าถ้ามันอร่อยแล้วก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ผงนัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค คนให้เข้ากันนะครับ คน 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 แล้วก็ซิมเบิ่ง หลังจากที่เราคนจนได้เข้าที่นะครับผม ปรุงเรียบร้อยแล้ว ทำการชิมนะครับผม ใช้ช้อนใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบูดนะครับ แซ่บ ดูไหมครับ จัดจาน อร่อยมาก นี่นะครับ หลังจากที่เราทำกระบวนการทุกกระบวนการจนเสร็จนะครับผม ทั้งย่างทั้งตำนะครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วก็ให้คุณแม่มาลองรับประทานนะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่า
ให้แม่ชิม วิธีการชิม ต้อง ถ้าเป็นข้าวเหนียวเราต้องใช้แบบ
นี่นะครับ
นะคะ
สำหรับเครื่องเคียงก็จะมีพวกแคบหมูนะครับ ของทางภาคเหนือ แล้วก็มีแตงกวานะครับ แล้วก็ไข่เจียวนะครับ สามารถกินกับข้าวสวยกับข้าวเหนียวได้ด้วยนะครับ
แคบหมู นี่นะครับ แคบหมู วิธีการกินกับแบบคนเหนือ นี่ อร่อย <laughs> ฟิน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ